โอ้มาครับผมเรามารอบหนึ่งแล้วไม่เจอนะครับผมตอนนี้สี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็กลับแล้วของผู้ใดนี่ก็
โอ้ครับ อืมนะครับโอ้ออนเนี้ยมาแล้วครับผมเขาถ่าจนหอดสี่โมงเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับสวัสดีครับออนเนี้ยมาพอดีครับท่านผู้ชม ครับ ลงไปหาเลยครับอาจารย์เนี้ยพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่า นะครับ บ่ายสามครับอาจารย์มาแล้วบ่ครับผมอาจารย์เนี้ยมาแล้วบ่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับโทรหาเพิ่น
ตอนที่เขาถ่าจนหอด
ครับมาแล้วมาแล้ว
บ่ายสามบ่ายสี่เนาะ
มาแล้วมาแล้วเราไปขายกาแฟอยู่
ครับผมไปไปหาอาจารย์เนี้ยกัน
มาฮอดบ้านแล้ว
ท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวออนเนี้ยมาพอดี ครับสวัสดีครับผมออนเนี้ยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับผมนะครับผม อ๋อหวดนี้เฮ้าครับผมอ๋อเนี่ย
หมานอน
ครับก็จะว่าหรอวะเนาะเป็นสูตรคำนวณเนาะมีเขาไม่หลุดก็ จังว่าน่ะเนาะครับผม
ผมบ่หลุดเลยแต่ว่าผมตัดออกซื่อๆปกติผมตัดออกจริงๆแล้วเลย
ตัด ออกไปซื้อบ่ครับ
เนี่ยเลขมันเลขหกตัวอยู่แล้วผมตัด หนึ่งเก้ากับ ห้าเจ็ดออกซื่อๆดิ
โอ้ใช้ใช้ตัวที่ว่าตัด
นี่นี่นี่ตัดสองตัว
อันนี้อันนี้ของหมดก้อนบ่ครับนี่
งวดออกหนึ่งเก้ามึงเอาวันนี่อะไร
โอ้คันคันว่าตัดนี่สิมีเปอร์เซ็นต์เขาคือหนึ่งเก้าเขามา
ครับมันมันเป็นเลขหกตัว
โอ
นี่คือผมตัดออกซื่อๆ
้
นี่ครับผมถ้านั้นมันก็มันจะเข้ามาตลอดนะเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแม่นบ่
ครับ
เก้าสาม เจ็ดสาม
ครับ
หนึ่งเก้านี่งวดนี้ผมเฮ็ดมางวดสุดท้ายงวดนี้แต่ว่าผมจะบ่ตัดนี่ผมจะจับให้มันหกตัวเลย
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับผมก็คือจังว่าแล้วเนาะครับอ๋อเนี่ยของเฮานะครับผมก็ ก็เขาอยู่แต่บ่ได้เขียนให้ แม่นบ่ครับ
ครับผมคือว่าผมตัดออก
ตัดออกโอ้เป็นตัว
ว่าว่ามันหลายตัวผมเลยตัดออกเสียออก้ซ้ำไป
โอ ที่ออกซ้ำงวดนี้ก็ยังตัวเก่าคือเก่า
ครับ
ครับเดี๋ยวจะเข้าเด้อก็คือจังว่าแล้วเนาะครับผม
ถ้าผม ถ้าว่าถ้าที่นั่นผมว่าที่เล่นเจ็ดหาผมแหละเจ็ดหากับหาสามนี่แหละ
ของงวดไหนงวดนี้บ่
งวดนี้แหละครับนี่ผมเฮ็ดงวดนี้กัน
อ้าวท่านผู้ชม ครับผมครับท่านผู้ชมก็ เตรียมจดนะครับเด้อนะครับผมนะครับอาจารย์เนี่ยนะครับผมกะเป็นเพียงแนวทางเนาะอาจารย์เนาะครับเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังรับชมต่อจากนี้ไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมใส่สมุดและปากกานะครับผมเตรียมจดเด้อสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็เตรียมแคปนะครับผมตอนนี้อ๋อเนี่ยของเราก็อยู่แล้วนะครับอยู่ที่บ้านแล้วนะครับหลังจากที่เฮารอนะครับผมเฮามาช่วงหนึ่งช่วงเช้านะครับอ๋อเนี่ยบ่อยู่ ไปไปแสมาครับบางเสาไปบ่เห็น
ไปเมื่อวานนี่ไปละเอียดครับ
มื้อเช้านี่แม่มาบางช่วง
เมื่อเช้าไปนาโพ
ไปหน้าโพ ครับมารอบนึงแล้วบ่เห็นนี่ก็มาฮอดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอกันเด้อครับ เอฟ ซี นะครับผมท่านใดที่พร้อมแคปก็เตรียมแคปพร้อมจดก็เตรียมจดนะครับผมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ ตอนนี้ทางช่องของเฮานะครับผมได้เปิดเพจนะครับผมเพจคนกับช้างนะครับผมเข้าไปกดติดตามนำแน่เด้อครับเพจคนกับช้างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวรอให้ทีมงานมาก่อนแล้วก็สิโชว์ตัวเลขพร้อมกันเลยนะครับผมนะครับ
งวดวันที่หนึ่งเนาะ ว่าจะมีแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้นำไปลงทุนกัน ว่าจะมีตัวใดกันแน่นะครับ ของอเนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับผม
มันมันหลายหลายหาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจังไดครับงวดที่ผ่านมาหลุดมันเป็นจังไดครับตัวเลข
มันก็สิหลุดนี่คือมันตัดออกสองตัวครับปกติเลขผมมันที่หกหกหางอยู่แล้วล่ะ
อืม หกหาง
เออหกหางนี่ไม่มีพลาดแต่ว่าถ้าตัดออกเรางวดมาก็ตัดหนึ่งเก้ากับห้าเจ็ดออกไปซื่อ
ไปตัดตัวมันถือออก
อ๋อตัด ตัดตัดตัวถือออก
ตัดตัวถือออก
โอ้เสียดายเลยเนาะคันที่ให้หกหางก็
ครับ ครับ
ย่านพี่น้องว่าหลายโพด
ก็ว่าหลายโพดแต่ว่าเขาว่าบ่หลายเขาว่า
โอ้บ่หลาย
เฉพาะล่างอย่างเดียวเนี่ยบ่หลายเขาบ่เขาว่างั้น เอฟ ซีก็ได้
อืม
ก็สั่นเที่ยวนี้บ่ต้องตัดดอกเนาะ
ว่าต้องตัด
เออเอาหกหางเลย
เอาเอาหกหางไปเลย
เสียดายเนาะครับครับตอนเนี้ยนะครับงวดนั้น
สาเหตุที่ตัดออกนี่เพราะว่า ว่ามันหลายหาง
ว่ามันหลายหางครับ
ย่านย่านพี่น้องว่าให้หลายหาง
ยังเปลียงเงินยังยันว่าเปลียงเงินเปลียงเงินซื้อ
อืมเพิ่นว่าหกหางก็บ่หลายดอกหกหางก็พอเล่นได้อยู่
ครับครับ ครับหกหางก็พอเล่นได้เพราะเขาให้ล่างเนาะเขาว่าเขาให้บนเขาให้ล่างอย่างเดียว
ก็เนี่ยเข้ามาสี่งวดติดเนาะงวดที่ห้านี่ก็หลุดไป แต่
บ่หลุดถ้าบ่ตัดออกอะ
เออถ้าบ่ตัดออก
ถ้าบ่ตัดหนึ่งเก้ากับห้าเจ็ดออก
แม่น
ก็คือบ่หลุด
นั่นล่ะ นั่นล่ะก็คือบ่ได้หลุด
คือตัดก็คือตัดตัวถือออก
ตัดตัวถือออก
แม่นบ่ครับอืมครับก็เสียดายนะครับพี่น้องนะครับอ๋อเนี่ยเพิ่นก็อยากให้พี่น้องลงทุนหน่อยลงทุนหน่อยลง แต่ว่าตัวเลขเรามีหกตัวหกหางอยู่แล้วมาที่นี่ เรามาตัดออกให้เหลือสี่ตัว
แม่น
ครับให้เหลือสี่ตัว นะครับในงวดนี้ก็เสียหายทั้งหมดทั้งหกตัวแล้วครับหกหาง
ครับให้ ไม่ต้องตัดครับ
เนาะ
หกหาง
ไม่ต้องหางเอาครับผมเอากะ
งวดนี้เอ่อเที่ยวเที่ยวนี้เอาทั้งสองตัวสามตัวพร้อมกันเลยเนาะ
ครับครับเอาไปเลยครับ
นี่จังได ให้
เทียเดียวแล้ว
เอาเที่ยวเดียวเดียวเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้พี่เนี่ยก็มี ธุรกิจอยู่ ไปขายกาแฟ
ครับไป ส่ง
โอ้ส่งกาแฟ
พวกเพิ่น เอฟ ซี อะไรเพิ่นโทรมา
โอ้
ไม่ได้ไปหาขายยากหรอก
อืม
<laughs> บ่ได้ไปเอาไปส่งอย่างเดียว
ส่งให้อย่างเดียว
เอฟ ซี เพิ่นสั่งหลายบ่ครับผมในช่วงนี้
สั่ง สั่งตลอด
มื้อละหลายออเดอร์บ่ครับช่วงนี้
เออมื้อเช้านี่ก็ไปสี่ห้าออเดอร์
โอ้ครับก็จะว่าแล้วนะครับเด้อเอฟ
ครับ ครับอ่าอ่าอ่า
ซี ท่านใดที่อยากสิสนับสนุนนะครับอ๋อเนี่ยนะครับนะครับผมกับเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับเป็นเป็นอีหยังก็ครับเป็นกาแฟแบบใดก็ครับ
กาแฟบำรุงสายตากับกาแฟเบาหวานลดลดความดันความหยังมันเนี่ยลดได้หมดแล้วครับ
โอ้
มันเป็นกาแฟสมุนไพร
สมพอมี เอฟ ซี โทรมาเอาเดี๋ยวค่อยค่อยเอาเบอร์โทรนะครับคันผู้ใดอยากสั่งกาแฟกับอาอาจารย์เนี้ยนะครับหรือว่าพี่เนี้ยนี่แหละก็สามารถโทรติดต่อพี่เนี้ยได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้เด้อครับเด้อ
ครับอ่า อ่า
ให้ออนเนี้ยฝากไปถึง เอฟ ซี ในงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ว่า ลงทุนไปแล้วนะครับมันเลขบ่เข้า
ครับอืมนึกว่าเขาก็บ่ว่ากัน
ครับก็จะว่ากันนะครับเนาะ
ครับมีเขาไม่หลุด
นี่เขาไม่ลดแต่ว่าตัวเลขของอาจารย์เนี่ยนี่ก็คือเขาเขา
ครับ เขา
เขา
นะครับเนาะแต่ว่า
แต่ไปตัดออก
ไปตัดออกนะครับเนาะอยากให้เหลือหน่อยหาง
อยากให้เหลือหน่อย
อยากเหลือหน่อยอยากให้ลงทุนหน่อยนะครับ ตัดตัดถึกตัว ตัวถึกนะครับ
ตัวถือ
ตัดตัดหนึ่งเก้า
กับหาเจ็ดออก
กับห้าเจ็ดออกนะครับผม
นี่ตามเต็มสูตรเลย
ครับเต็มสูตรเต็มสูตร
บัดนี้เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นอยากตัดตัวใดให้เพิ่นไปตัดเอาถ้าเพิ่นอยากเล่นหน่อยเนาะ
อืม ตัดเอง ครับครับ
ครับ
แล้วก็ให้เน้นเอาเดี๋ยวให้เอาเนี้ยเน้นให้เติมเนาะเน้นให้ให้เน้นเดี๋ยว
ครับ ครับ
ให้เน้นเอาให้ตัวหมดเอามักตัวเน้น
เดี๋ยวมื้อนี้จะเฮ็ดให้ทั้งสองตัวล่างสามตัวบน
อืม
ทีเดียวเลยนะครับเนาะ
ครับ
แมนเอา
มื้อนี้นะครับเด้อพี่น้องเอาเตรียมถ้าเตรียมสมุดปากกาดินสอนะครับเตรียมจดเตรียมสมุดปากกาดินสอนะครับเตรียมจดเตรียมแคปนะครับตัวเลขของอเนี้ยในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเตรียมสมุดดินสอจดได้นะครับผม เดี๋ยวตัวเลขเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ววะครับ
ครับครับเห็นแล้ว
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วคำนวณเรียบร้อยแล้ว นั่นบ่ครับ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับให้ เอฟ ซี แฟนช่องเตรียมสมุดปากกาเด้อนะครับพี่น้องเตรียมให้เตรียมจดนะครับ ให้ตัดตัวถือออกนะครับเนาะตัดหนึ่งเก้าออก นะครับเดี๋ยวมา
ครับท่านผู้ชมนะครับผม
คำนวณแบบสดๆเลยเนาะ
นะครับผมนี่คือสูตรคำนวณนะครับเด้อนะครับผม คำนวณของอเนี้ยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมที่รับส้มอยู่ทางบ้านนะครับผมนะครับ ย้ำนะครับเด้อนะครับทางช่องและทีมงานของเราและอเนี้ยนะครับผมนะครับเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่สะดวกแคปนะครับผมก็รอให้เขียนเสร็จแล้วค่อยแคปนะครับผมสำหรับท่านใดที่สะดวกจดนะครับผมก็ จดไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าอ๋อเนี่ยเพิ่นสิให้ตัวใดแบบใดทั้งสองตัวสามตัวเลยนะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับผม นะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ โอ้เจ็ดสาม
เที่ยวนี้ได้สองตัวนี่หกหางจังที่บอกเด้อถ้าว่าหลายก็มักตัวใดก็ค่อยไปตัดลิ้นเอาเนาะ
ครับ
เฮ้ย หกหางเนาะ
อันนี้ก็พอตัวเนาะ
ครับอ๋อเนี้ย
ซ้ำนี่ละบุ
เนี้ยบุรีรัมย์กับเบอร์โทร
ตัว
แคปได้แคปเลยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับ
แม่บุญ ตัว
เอาบุนั่นละ
เสียของเลยเอาไม้ส่ง
ครับบ่เป็นนะครับบ่เป็นนะครับบ่เป็นนะครับอาจารย์
บ่เอานี่แหละครับก็เป็นหยังเขียนต่อไปเลย
ต่อเลยเนี้ยบุรีรัมย์ไปเลย
ต่อเลยครับ
เอาเอานี่แหละครับ
ครับผม
ต่อไปเลยบุรีรัมย์
ต่อไปเลย
บุรีรัมย์
ครับ
หางก็
บ่เป็นยังนะครับท่านผู้ชมเพิ่นหูอยู่ครับเนี่ยบุรีรัมย์นะครับคือเขาเขียนสด อ่านี่ครับเด้อเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร
แต่ว่าบุญ
ครับผมท่านผู้ชมแคปได้เลยนะครับเด้อบัดนี้แคป
เลยครับเด้อทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวทั้งสามตัว
ครับผมแคปได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปได้แคปเลย มันก็สีดีเลย ครับอาจารย์ครับผมตัวตัวที่ชอบที่สุดนะครับผมเป็นตัวใดครับสำหรับชุดนี้ของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับผมตัว
มาเจ็ดหาครับ
มักตัวใดครับ
เจ็ดหาครับ สิบสามไปเลย
หนึ่งสามกับเจ็ดห้า
ครับ
หนึ่งสามกับตัวใดก่อน
หนึ่งหนึ่งสามกับ
หนึ่งสามกับเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับผม
อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
นี่เด้อครับเด้อนี่ครับมักนะครับ
ให้เราวงกลมนะครับตัวเด่น
หนึ่งสามเจ็ดห้านะครับผม
เด่นให้เราเด่นให้นะครับเด่นวงกลมเลย
ครับ วงกลมมาเลยครับอาจารย์ครับคือความมั่นใจของ เอฟ ซี นะครับผมก็ จังหวะละเนาะเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ ทางนะครับอ๋อเนี่ยเพิ่นมั่นใจนะครับผมชอบที่สุดนะครับใส่คำว่าชอบที่สุดดีกว่านะครับผมเจ็ดสาม แล้วก็
หนึ่งสาม
หนึ่งสามนะครับผม นี่ครับตัวที่ชอบที่สุด นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับผม
ตัวที่มักที่สุด
ครับจะตอนนี้ครับผมทิ้งท้ายฝาก เอฟ ซี นะครับผมก่อนสิจบคลิปนะครับผมฝากทิ้งท้ายนะครับผม
อืม อ่าครับ
ครับทิ้งท้ายฝาก เอฟซีจักหน่อย
ครับฝากที่ ทุกท่านนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดฮะ
อืม
พิจารณาในการรับชม เงินอยู่ในกระเป๋าตัวเอง <laughs> อย่าลงทุนให้มากนัก <laughs> ครับ
ครับ แล้วแต่มักเนาะครับมักกะนำไปบ่มักกะผ่าน
ครับครับ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ
ครับ
ครับครับ